สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PowerPoint Boy นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแชร์นะครับเป็นไอเดียการทำนะครับเป็น cover slide หรือหน้าปกสไลด์นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นตามตัวอย่างประมาณนี้เลยนะครับ ก็อันนี้เป็นไอเดียหยิบมาให้ดูเป็นธีมประมาณสีน้ำเงินเนาะเหมือนกับถ้าใครมีไอเดียเป็นธีมสีน้ำเงินก็ลองไปปรับใช้ได้ หรือต่อให้เป็นเป็นธีมสีอื่นครับสีตามองค์กรหรือตามแบรนด์เนี่ยก็ลองดู layout ดูการจัดวางหรือวิธีการเอาไปปรับใช้ดูนะครับอ่ะก็มาดูกันเนาะตัวอย่างนี้หลักๆเลยนะครับ ก็จะมีการเนี่ยวางตัวโลโก้บริษัทก็อันนี้ผมเป็นตัวอย่างเอามาให้ดูนะไปไปลองเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ แล้วก็สมมติเนี่ยเป็น annual meeting หรือจะเป็นอะไรก็ตามก็ได้เนาะก็มีการทำลูกเล่นว่าเป็นปีพศวางนะครับ แล้วมีตัวข้อความคาดเข้าไป แล้วก็เหมือนกับมีหัวข้อที่จะคุยหลักอะไรพวกนี้มีวันที่สถานที่นะครับ ส่วนฝั่งขวานี่แหละน่าจะเป็นผู้ เอ่ออาจจะต้องมา มีการพลิกแพลงหรือการจัดวางตัว shape เล็กน้อยนะครับเนี่ยจะเห็นผมมีการวาง shape โค้งๆเนาะ นะครับแล้วก็มีการวางรูปเข้ามานะครับ จริงๆมันก็ตัวอย่างนี้ก็จะอาจจะไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับ อาจจะมีแบบการปรับแต่งเล็กน้อยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะทีนี้ผมเอามาให้ดูเป็นสอง สองตัวอย่างนะครับ ประมาณว่าสมมติถ้าใครมองสีฟ้ารู้สึกมันมันดูจ้าไปมันดูเยอะไปก็ลองคาดเป็นสีเทาแบบนี้ก็ได้นะครับไอ้ตัวข้างหลังเนี้ยจะลบไม่ลบก็ได้เนาะลองมาปรับใช้ดูนะครับ ก็อันนี้ลองให้ดูเป็นแนวทางแต่หลักการเหมือนกันเป๊ะเลยนะ เรามาเริ่มกันนะครับ หลักๆเนี่ยผมจะเริ่มทำซีกฝั่งขวาก่อนเนาะ เพราะจริงๆฝั่งซ้ายมันแค่เรียงเรียงเรียงธรรมดานะ เรามาดูฝั่งนี้กันนะครับ ฝั่งนี้หลักๆจะมีตัว shape ผมให้ดูนะ เบื้องหลังมันคือนี้เห็นไหมครับนี่ นะ มันคือก้อน shape อันนึงแล้วก็มีรูปนะครับ วางอยู่หนึ่งอันแบบนี้นะครับเนาะแล้วเนี่ยหลักๆน่าจะเป็นตัว shape ตัวนี้มากกว่าเนาะมาเริ่มตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้เอาแบบ เอาแบบง่ายและเร็วที่สุดเลยนะ เรามาดูกันผมขึ้นสไลด์ใหม่นะครับ เราจะใช้ตัวนี้ครับ shape ที่มันเป็น นี่อยู่ใน Basic Shape นะครับเนาะ Basic Shape แล้วก็มาสร้างตัวที่เป็นเนี่ยบล็อกในตัวนี้นะครับ เราจะสร้างขึ้นมาเลยอย่างนี้นะครับ กด Shift ไว้ด้วยนะ ตอนสร้างกด Shift ค้างไว้นะครับ กด Shift เนี่ยมันจะเป็นสมมาตรเห็นไหมครับ ถ้าผมไม่กดมันจะเละๆเนาะ กด Shift ไว้ปุ๊บ นะครับ ตรงนี้เราจะหมุนครับ หมุนมาด้านขวา หมุนเอียงไป หมุนวนขวาครับเนาะ ตอนตอนหมุนก็กด Shift ไว้ด้วยนะ มันจะเป็นล็อกนี้เห็นไหมครับ เป็นกึกกึกกึกนี้อ่านะครับเป็นล็อกนี้ปุ๊บอ่าให้ได้แบบนี้นะครับ เราก็เอามาวางนะ จริงๆเนี่ยเราวางแบบนี้เลยนะ ตอนขยายก็กด Shift ขึ้นไปครับ ขยายแบบนี้ให้มันเกินสไลด์นะครับ นี่มันจะเกิน เอาแบบให้มันเกินไปอีกเนาะ โดยประมาณนะครับ ทีเนี้ยพอเราได้ประมาณนี้นะ ลองกดสไลด์เต็มดูก็ได้ครับ มันจะค่อนข้างเหมือนกับได้ใกล้เคียงกับที่เราอยากได้และ แต่มันยังไม่สวยเท่าเนาะ ลองดูตัวอย่างเรามันจะมีความแบบ ผอมกว่าโค้งกว่านะครับ ประมาณนี้ เราปรับแต่งต่อได้ครับ เริ่มต้นจุดเหลืองบนครับ จุดเหลืองบนนะจริงจุดเหลืองบนเนี่ยมันไม่ปรับแบบนี้ครับ นี่แบบนี้เห็นไหมครับ ให้มัน หดอะไรได้เนาะ แต่ตรงนี้ไม่ต้องปรับก็ได้ ผมไม่น่าปรับแบบนี้เอาครับ ให้เราปรับข้างล่างนะ จุดข้างล่างเนี่ยมันจะย่อเห็นไหมครับเนี่ยให้มันบาง นะ ให้มันบางลง ซึ่งเราก็บางมากน้อยก็แล้วแต่เราชอบนะครับ ลองปรับดูเนาะเนี่ยมันจะเริ่มได้ใกล้เคียงกับตัวอย่างแล้ว ซึ่งตรงนี้ยังปรับตัวซ้ายขวาได้ด้วยเนาะเนี่ยปรับให้มันแบบยืดเขาเรียกมันจะมีความโค้งมากขึ้นอะไรประมาณนี้ ก็ลองปรับดูตามความชอบนะครับ ถ้ามันบางไปก็ปรับให้มันหนาขึ้น แล้วก็ลองเอาไปวาง แล้วก็ลองกดสไลด์เต็มดูก็ได้ครับนะเนี่ยมันก็จะเริ่มใกล้เคียงกับตัวอย่างที่เราอยากได้ ถ้าอยากให้มันโค้งขึ้นก็ต้องเนี่ยดึงไปทางซ้ายนะครับ เนี่ยมันจะมีความโค้งมากขึ้น ประมาณนี้นะครับเนาะอ่ะสมมติผม เอาให้มันหนาสักนิดนึงประมาณนี้แล้วกัน ผมรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคแล้วก็เอาเส้นขอบออกด้วยนะครับ นี่กดตรง outline นะครับ ส่วนด้านบนที่มันเกินเนี่ยก็จริงๆเราจะทิ้งไว้ก็ได้นะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ใช้ แต่ถ้าเกิดใครอยากเอาลบทิ้งนะครับ มันสามารถทำได้นะ ผม add ให้เลยนะ ให้กดที่ shape ตัวนี้ใช่ไหมครับเนาะแต่ก่อนไปนะให้สร้าง shape สี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะครับ สี่เหลี่ยมแบบนี้นะ กด เส้นออกเลยก็ได้ครับ no outline นะ แล้วก็วาดให้มันยาวๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ พูดง่ายๆคือเอาให้มาทับทับเนี่ยไอ้ที่มันเกินออกมาได้นะครับ เนี่ยวางเข้าไปในสไลด์วางแล้ววางให้มันแนบกับตัวสไลด์ เนี่ยแบบนี้นะครับทำทั้งข้างบนข้างล่างนะครับเนาะเนี่ยเราก็ก๊อปออกมานะครับ เอาวางทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ แบบนี้นะนี่เห็นไหมให้มันแบบแนบจนเหลือแค่นี้นะครับ เราเลือกสามชิ้นนี้เลยนะครับ เลือกสามชิ้นนี่เห็นไหมครับ เลือกสามชิ้นนะ มาที่แถบ Shape Format นะครับ แล้วมาที่ Merge Shape ด้านซ้ายนะครับเนาะ ต้องเลือกสามชิ้นก่อนแล้วกดแล้วค่อยมาที่ Shape เอ่อ Shape Format หรือบางคนอาจจะเป็นแถบ Format ด้านบนเนี่ยครับ แล้วมาด้านซ้ายจะมี Shape เอ่อตัว Merge Shape นะครับ ให้เรากด Fragment นะ พอกด Fragment เนี่ยมันจะแยกออกจากกันนะครับปึ๊บแบบนี้นะเหมือนกับมันจะตัดทุกอย่างออกครับ เราก็สามารถลบนะ เนี่ยผมรูปข้างบนลบทิ้ง รูปข้างล่างลบทิ้งนะ เนี่ยมันก็จะเหลือแต่ ตัวที่เป็น shape ตรงกลางและแต่คำแนะนำนะครับ ก่อนจะทำการ fragment อย่าลืมปรับแต่งมุมให้มันเสร็จก่อนนะ ปรับเสร็จแล้วค่อยกดลบทิ้งนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมากดตรงนี้มันจะแต่งได้ยากขึ้นนะครับเนาะอ่ะ สมมติเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เราจะมาวางรูปกันเนาะ ปกติเนี่ยผมขออนุญาตก๊อปมาเลยนะ รูปเนี่ยมันคือรูปที่เราหามาจากอินเทอร์เน็ตนี่แหละนะครับ แต่ว่าผมยกตัวอย่างนะ รูปที่หามาเนี่ยก็ จริงๆผมเคยมีแชร์ไว้เนาะหลักๆอยู่สามเว็บก็คือมี Pexels Pixabay Unsplash นะครับเนาะสามเว็บนะ Pexels นะครับนี่คือ Pexels อ่า Pixabay Unsplash ลอง search ดูได้นะครับ ก็จะมีเว็บสวยๆเยอะเนาะปกติมันก็จะเลือกได้ว่าจะเอาภาพมาเป็นแนวตั้งแบบนี้อ่าอย่างเงี้ยภาพแนวตั้งคล้ายๆกับตัวอย่างที่ผมเอามานะครับ หรือ จะเอาเป็นภาพแนวนอนมาก็ได้นะ ภาพแนวนอนมันจะเป็น feel ประมาณนี้ แต่เอาเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะ crop เขาเข้ามาให้เป็นแนวตั้งได้เนาะแต่ก็คำแนะนำก็จริงๆแล้วแต่ได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าอย่างตัวเนี้ยจริงๆเราสามารถ crop ได้นะ ปกติถ้ามีรูปออกมาเป็นแนวนอนอย่างเงี้ยครับยาวๆ ก็กดที่รูปภาพไปที่ format หรือ picture format ด้านบน ด้านขวาจะมีคำว่า crop เนี่ยครับ เรา crop เข้ามาได้เนี่ยแบบนี้นะ แต่หลักๆคือแน่นอนว่าแนะนำเนี่ยให้เราวางให้อยู่ติดนะครับ เอาช้าๆเนาะ กดรูปก่อนนะครับ มาที่แท็บ format picture หรือ format ด้านบน แล้วก็กดขอบด้านขวาเนี่ย กดตรงขอบได้เลยครับ กดปึ๊บเนี่ยมันจะขึ้นกรอบดำๆ เราก็ลากได้ครับว่าอ๋อให้รูปมันกินเข้ามาอีกนะ แค่นี้พออะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งคำแนะนำผมเนี่ยก็ให้มันออกมาเป็นแนวค่อนข้างแนวตั้งแบบนี้นะครับเพื่อที่ว่าเราจะเราต้องการวางแค่มุมนี้เนาะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะเอาก้อนนี้มาทับมันอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เนาะ แต่ที่แนะนำเลยคือต้องขยายขนาดรูปเขาเนี่ยให้มันเต็ม เต็มสไลด์นะครับเนาะแบบนี้นะครับอ่ะได้แล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะเอารูปไปไว้ข้างหลังถูกไหมครับ ก็คลิกขวาได้เลยกด send to back เนาะตรงนี้ปุ๊บนี่เห็นไหมครับ เราก็จะได้รูปไปอยู่ข้างหลังเรียบร้อยเนาะเนี่ยก็ลองปรับแต่งดูให้มันทับประมาณไหน นี่ผมปรับแล้วนะครับ ก็จะเลือกเห็นไหมครับ เราจะได้ตามตัวอย่างเรียบร้อย ที่ตรงนี้ก็เป็นการใส่สีเข้าไปนะครับเนี่ยผมก็ลองเป็นแบบสีฟ้านะนี่ผมใช้สีฟ้าใน standard เลยนะครับเนี่ยนะ standard color เนาะใครใช้สีฟ้าสีเทาก็ลองเล่นดูนะครับ หรือใครบางคนเป็นธีมสีอื่นจะสีแดงหรือเปล่า สีเขียวหรือเปล่านะ ประมาณนี้นะครับ ก็เอ่อลองลองดูเนาะสมมติผมวางเป็นสีฟ้าอ่อนนะครับ แบบนี้โอเคเข้าไป ถ้าตรงนี้ก็ปรับอีกนิดนึงก็ได้เนาะถ้าสึกมองว่ามันไอ้นี่ไปอ่ะ ได้แล้วเห็นไหมครับ ที่เหลือคือการวาง layout ตัว text เนาะก็ลองไปวางแบบผมเลยก็ได้นะ ผมวางตรงกลางฝั่งนี้เนาะหลักๆเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูนะที่ผมก๊อปสมมติเป็นโลโก้มาวางปุ๊บก่อนใช่ไหมครับตัวตรงกลางเนี้ยทำยังไงเนาะ ตรงกลางเนี้ยผมให้ดูเบื้องหลังแค่นี้เลยครับ เรามี text box ตัว สองพันยี่สิบเอ็ด แบบนี้ตัวใหญ่นะครับก็คือมันคือกล่อง text box ที่สร้างเลข สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวใหญ่เนี่ยผมใช้ตั้ง หนึ่งร้อยหกสิบหก นะนี่ผมใช้ฟอนต์คณิตอยู่นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการเอา text box อีกอันหนึ่งนะ เอามา text box มาสร้างเห็นไหมครับเนี่ยนะถ้าผมทำให้ดูนะมันคือการเหมือนกับเดี๋ยววางบนรูปให้ดู มันคือเหมือนกับเป็นการสร้าง text box ขึ้นมาหนึ่งอันใช่ไหมครับพิมพ์เนี่ย annual meeting นะ annual meeting เข้าไปใช่ไหมครับ ตัวนี้ผมใช้ฟอนต์คณิตนะ ใช้ฟอนต์คณิตผมก็ไปเปลี่ยนฟอนต์ตรงนี้เขาเป็นคณิตถูกไหมครับ ผมใช้ตัวหนาด้วยนะอ่ะ ใช้ตัวหนานะครับเราก็กดตรงกลางอย่างนี้เห็นไหมครับ แล้วเราก็เนี่ยเราจะได้ละแต่เดิมเนี่ยมันจะไม่มีพื้นหลัง เราก็ไปกดใส่พื้นหลังให้เขาซะสีขาวแบบนี้นี่ เห็นไหมครับ แล้วก็เอามาวาง ก็จะได้คล้ายๆตัวอย่างผมและแต่นิดนึงครับของผมเนี่ยมันจะมีความผอมกว่าเห็นไหมครับ อันเนี้ยมันสามารถปรับให้ตัว ข้างหลังเนี่ยมันบีบเข้ามาได้เนาะผมลอง add ให้ดูนะ เราจะกดคลิกขวาเลือก format shape นะครับที่กล่องนะ ขึ้นด้านขวามาตรงนี้ปุ๊บนะครับ ให้มากดที่ตรงเนี่ย size and property ตรงนี้นะครับ เราจะมาปรับ margin ตรงเนี้ยนะครับ ให้เป็นศูนย์ให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้นะศูนย์ให้หมด ตัวกรอบก็จะเล็กลงมาเห็นไหมครับ เนี่ยได้ครับแบบผมแหละเนาะเอาช้าๆนะ กดคลิกขวาที่กล่องนะครับ แล้วก็กด format shape นะครับ ตรงนี้นะมาที่นี่ครับนี่ size and property นะครับเนาะแล้วก็มากดเนี่ยพวก margin right left top bottom เป็นศูนย์ให้หมด มันก็จะได้แบบนี้นะครับ เราก็เอามาวางทับเขาตรงกลาง อันนี้ก็จะเป็นเชิงเหมือนงาน design ให้มันดูมีลูกเล่นมากขึ้นประมาณนั้นนะครับ หรือใครจะไม่ต้องบังก็ได้ประมาณนี้เนาะอ่ะผมบังตามนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ข้างล่างก็วาง text box ธรรมดา เลยเข้าไปนะครับเนาะแต่ว่าอ่ะ ผมทำให้ดูนะไอ้กล่องตรงนี้นะครับมันคือเกิดจากที่เราเนี่ยสร้าง shape ขึ้นมาก่อนเนาะเราไปสร้างตัวนี้นะครับนี่ shape ตัวนี้นะถ้าถ้าเปิดใหม่ก็คือใน rectangle ตัวที่สองตรงนี้นะครับเนี่ยเป็น round corner นะกดขึ้นมาเนี่ยวาดเข้าไปนะครับให้มันพอดีกับตัวพศก็ได้แล้วก็ อ่าเนี่ยมันจะมีจุดเหลืองๆปรับได้เห็นไหมครับเราปรับให้เขาเข้ามาเป็นโค้งๆแบบนี้นะครับแล้วก็เอาไปวางเนาะเอาเส้นขอบออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนสี ผมก็เป็นสีน้ำเงินเข้มประมาณนี้นะครับวางเข้าไปนะอ่ะเนี่ยแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น text box เนี่ยครับตัวคำว่า focus on the future เนี่ยเอามาวางแบบนี้นี่มันเป็น text box ธรรมดาเอามาวางทับนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น text box ธรรมดาเหมือนกันเนาะเป็นวันที่อะไรเงี้ยก็ใส่เข้าไปได้นะครับตรงนี้ผมใส่สีเป็นเทาอ่อนๆไว้เนาะนี่จะใส่เป็นสีดำเลยก็ได้นะครับตัว text ข้อความนี่ใหญ่อีกหน่อยก็ได้นี่ประมาณนี้นะครับเนี่ย เนาะแล้วก็ทั้งหมดถ้ามันต่ำไปก็กดรวบอย่างนี้ก็ได้นะเนี่ยรวบอย่างนี้แล้วก็เลื่อนขึ้นมานะครับก็คือให้มันดูอยู่ตรงกลางมากยิ่งขึ้นนั่นเองอ่าประมาณนี้ทีนี้นะครับไอ้ฝั่งขวาเหลือแค่ไอคอนแล้วนะครับตรงนี้จริงๆจะใส่อย่างอื่นก็ได้นะครับจะไม่ใส่เลยก็ได้ลองลองไปปรับใช้นะแต่ตอนนี้ผมเหมือนกับเออก็ลองใส่หัวข้อแล้วกันที่จะคุยได้บ้างมีสมมติขึ้นมา Green Energy Sustain Digital อะไรพวกนี้นะครับ ก็ไปหาไอคอนมาวางนะถ้าใครใช้สามหกห้าเนี่ยอันนี้ไอคอนพวกนี้ผม insert มาจากสามหกห้านะครับมันจะมีไอคอนอยู่ใน insert ตรงนี้นี่ นะครับเราสามารถ search ไอคอนเข้าไปได้แบบนี้นะครับเนี่ยมีผมพิมพ์ว่า green นะครับเนี่ยตัวใบไม้ที่มีปลั๊กเนี่ยผมกด insert เข้ามานี่เป็นตัวนี้นะครับแต่ถ้าใครไม่มีนะตัวสามหกห้าหรือว่าไม่มีไอคอนตรงนี้ก็ผมแนะนำครับเว็บ Flaticon นะ จริงๆผมเคยมีแชร์ไว้ลองไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ Flaticon นะเนี่ยผมเข้ามาเนี่ยแฟลชอย่างนี้เลยนะ Flaticon แล้วก็พิมพ์ green เข้าไปเนี่ยก็จะมีไอคอนให้เรากดโหลดใช้เยอะแยะนะครับอย่างปกติถ้าใครเนี่ยจะโหลดก็กดเข้าไปสมมติอย่างนี้ครับปุ๊บ ก็ดาวน์โหลด พี เอ็น จี นะครับแต่นะครับแต่ในตัวเนี้ย เขาต้องเปลี่ยนสีในเว็บไซต์นะถ้าใครไม่ได้ใช้สามหกห้าเนาะก็ผมแนะนำลองไปหาดูเพิ่มเติมได้นะครับในตัวนี้เนาะโอเคก็แนะนำเว็บนี้นะครับตัว Flaticon นะครับอ่ะ เราก็เอาไอคอนมาวางนะครับเนาะแล้วที่เหลือก็เป็น text box วางเข้าไปนะครับเนี่ยตรงนี้เป็น text box กับไอคอน ถ้าเกิดใครทำเป็นตัว shape สีเทานะครับก็ผมลองสร้าง shape ไอ้ข้างหลังเนี่ยออกมา shape นี้ทำยังไงนะครับมันก็คือ shape ตัวเดิมเลยนะ คือไอตัวที่เราสร้างเป็น round corner ตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเอามาวางเนาะตอนสร้างผมกด shift เอาไว้ด้วยนะกด shift มันจะเป็นสมมาตรเห็นไหมครับเนี่ยเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะ แล้วก็ปรับให้เขาโค้งเข้ามาอีกนิดนึงเนี่ยตรงนี้มันปรับโค้งสุดได้เนาะเราโค้งไม่สุดประมาณนี้นะครับเนี่ยเอาเส้นขอบออกใส่สีฟ้า นะครับก็จะได้เนี่ยคล้ายๆแบบเขาแหละอาจจะโค้งมานิดนึงก็ได้เนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มาวางข้างหลังอีกทีนึงเนาะ ก็ตรงนี้สามารถเอามาปรับแต่งเพิ่มเติมได้ แล้วก็เปลี่ยนไอคอนเขาเป็นสีขาวนะครับ มันก็จะช่วยทำให้มันตัดกันมากขึ้นเนาะหรือจริงๆใครจะวางโล่งๆแบบนี้ก็ได้ครับ ตัวอย่างนี้เนี่ย มันก็เอามาปรับใช้ได้นะครับเนี่ยโล่งๆ ก็ดูดีไปอีกแบบเนาะนี่เสร็จแล้วเห็นไหมครับ ก็จะได้เป็นตามหน้าปกที่ที่ผมแชร์มาเนาะก็อาจจะมีกินเวลาตรงที่ทำเชฟตรงนี้เล็กน้อย การหารูปการหาไอคอนถ้าจะใส่เข้ามานะครับ ประมาณนี้ก็ลองไปปรับใช้กันดูแล้วกันเนาะเป็นสำหรับไอเดียการทำหน้าปกหรือเป็น cover slide อันนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณครับ